เอามือลงใครเรียนช่างยกมือขึ้น ใครสนใจช่างยนต์ไฟอิเล็กแมคคาช่างกลโรงงานก่อสร้าง ยกมือ ช่างอ๋อ มีโรงเรียนในดวงใจแล้วหรือยังคะที่ไหนคะ เทคโนแลนด์ฉบัง รอไปก่อน อะไรนะลูก อีกอุ๊ยหนูจบป.6 หรือยังคะลูกตัวเล็กมากเลยช่างอะไรคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตคุยกับน้องหนูก่อนหนูอยากเรียนช่างอะไรลูก อะไรนะคะ อ๋อไฟฟ้า หนูเป็นสายดูดใช่ไหมลูก ไม่ใช่ ช่างอะไรที่ไหนคะลูกที่มองไว้ หนูด่าครูเหรอลูก อ๋อเทคนิคสัตหีบช่างอะไรคะ ฮะ ช่างยนต์ใครอีกลูกใครอีกช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยอยากได้ผู้ชาย ช่างอะไรนะลูกพูดเบาๆพูดเบาๆหลบอะไรล่ะ ได้ยินแล้วได้ยินแล้วช่างอะไรนะช่างยนต์ มีไหมมีไหม มีวิทยาลัยดวงใจไหมคะ เทคโนชนผู้หญิงไหนใครเรียนมีใครแบบมีวิทยาลัยในดวงใจแล้วอยากได้สายชีพมีวิทยาลัยในดวงใจที่ไหนคะ เทคโนชนเข้ามาแน่ๆยัง ออกมาแล้วศึกษาข้อมูลเรียบร้อยแต่ไปแน่ๆหรือว่าคิดไว้เฉย ไปแน่ๆหรือว่าคิดไว้เป็นตัวเลือก ตัวไว้ตัวเลือกไหนคะอีกลูกที่มีวิทยาลัยในดวงใจแล้วที่ไหนคะเจ โอ้ไปนู่นเลยเหรอ อ่ะที่ไหนอีกที่ไหนอีกมีไหมคะไหนใครยังไม่แน่ใจลองฟังหลายๆที่ยกมือ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนฉลาดค่ะ เนาะฉะนั้นนักเรียนอย่าเพิ่งตัดสินใจ ลองฟังหลายๆที่นะคะที่หนึ่งที่สองของครูที่สามฟังแค่นี้พอที่อื่นไม่ต้องฟัง <laughs> ก็ถือว่าหลายแล้วนะถ้ามากกว่าหนึ่งเนี่ยหลายที่ฉะนั้นนักเรียนใครที่มองหาที่เรียนอยู่หรืออยากเรียนต่อสายชีพคนที่เรียนต่อม.ปลายอย่าเพิ่งปิดหูปิดตาค่ะลองเปิดใจฟังนะคะวินัยของ MBAC อย่างที่หนึ่งอย่างน้อยๆหนูก็เอาไว้เป็นตัวเลือกเนาะตอนนี้เราเปิดรับสมัครและอาจารย์ที่บอกและใครไปเรียนที่คุณนะคะปวช.1เราจะจัดให้ห้องละ45 ถึง 50 คนต่อห้อง ไปเรียนไม่ต้องกลัวสายด้วยทุกวันเราเข้าแถว 8:10 นะคะเลิกเรียนบ่าย 2 โมงเท่านั้นกลับบ้านก็ไม่ต้องกลัวเย็นเลิกเรียนอยู่ห้องเดียวกัน ไม่ต้องสอบเข้าไม่มีการดูเกรด แล้วก็ LGBTQ สามารถใส่ชุดตามอัตลักษณ์ทางเพศได้สบายใจ อันนี้คือข้อดี ส่วนในเรื่องของสาขามีอะไรบ้าง บางทีฟังอาจารย์เฟิร์นพูดอาจจะมองไม่เห็นภาพ นักเรียนเดี๋ยววันนี้อาจารย์เฟิร์นจะเปิดวิดีโอ present แนะนำ MBAC ให้ดูเต็มรูปแบบพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือหน่อยค่ะ เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นเนาะ
การ
อ่ะนี่ก็คือจะเป็นมุมด้านสูงนะคะ
ใจสิ่งแวดล้อม
เราใช้เฮลิคอปเตอร์ในการถ่ายนะลูก
เรียนก้าวหน้า
อ๋อไม่ใช่โดรนนะคะโดรนทางเข้าลูกเมื่อสักครู่นี้อันนี้ห้องคอม
แปล ที่มีความสามารถ
อันนี้ก็คืองูปลาปลาไปนะคะ
วิชาชีพและมีองค์ความรู้
ห้องเรียนทั่วไป
ในระดับชั้นนำหน้า
เนาะห้องคอม อันนี้ทางเข้าเลยค่ะ เวลานักเรียนขับทางสุขุมวิทมองเข้ามาก็จะเป็นเห็นซุ้มเห็นไหมเป็นสุขุมวิทเลยค่ะ ลงมาตั้งเดินลงเข้าไปเลยอ่ะตรงนู้นก็เป็นทะเลนะลูกเห็นทะเลนะคะ อาคารเรียนเราจะออกแบบ modern design มีท่านผู้บริหารของเราค่ะ
ร่วมกัน
มีโรงเรียนในเครือเดียวกันด้วย ตรงแถวๆตลาดนัดจากชลบุรีชื่อว่าพักดีพานเปิดสอนอนุบาลค่ะ โรงเรียนที่ 2 ในเครือเดียวกันกับ m b คือ MCC อยู่ในตัวเมืองชลบุรี แล้วก็ RTEC ค่ะอยู่ตรงจังหวัดระยอง หลังโรงพยาบาลระยองหรือว่าซอยเรือนจำนั่นเอง แล้วก็ m b มาลูกทั้งหมด 4 โรงเรียนค่ะที่เป็นเครือเดียวกันเนาะเจ้าของเดียวกัน อ่ะเรามาดูสาขาปวช เปิดสอนอะไรลูกการบัญชีใครชอบบ้างการบัญชี ไม่ได้เรียนคณิตนะคะ เรียนเกี่ยวกับการเงินตัวเลขเนาะนี่คือการบัญชี 2 การตลาดค่ะ
สาขาวิชาการ
marketing วิเคราะห์ วางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด หรือเทคนิคการนำเสนอ ขายสินค้า คอมพิวเตอร์กราฟิก ยูทูบเบอร์ดาว TikTok ตัดต่อคลิปวิดีโอ เทคนิคการถ่ายภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างที่พี่ปวสที่กำลังทำอยู่เนี่ยเรียนสาขานี้นะคะ ต่อไปโลจิสติกเรียนเกี่ยวกับระบบการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเนาะ
ระบบการสาขาวิชาชีพชั้น
ต่อไปปวส จบปวช ต่อปวสที่ MBAC ได้
วิชาการบัญชี
จบปวส ต่อปริญญาตรีที่ MBAC ได้เช่นเดียวกันค่ะ
สาขาวิชาเทคโนโลยี
อันนี้ปวสนะคะ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลหรือว่า IT นั่นเอง ใครชอบ
สาขาวิชาการตลาด
การตลาดเหมือนปวชเลย
สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลาย
เหมือนปวชเลยค่ะระบบการขนส่งระหว่างประเทศ
และสาขาดิจิทัลกราฟิก
กราฟิกตัดต่อนะคะเหมือนที่ปวสตอนนี้เนาะ อันนี้คือสาขาเรียนต่างๆของปวช ปวส ต่อไปเรามาดูอาคารสถานที่ อาคารเรียนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตู้ล็อกเกอร์ไว้ให้นักเรียนเก็บพวกหนังสืออุปกรณ์การเรียน ไม่ต้องหิ้วไปหิ้วมาระหว่างบ้านโรงเรียน อันนี้คืออาคารโรงอาหารนะคะถ่ายด้านนอก ข้างๆก็จะเป็นอาคารเรียนด้วย จุดพักผ่อน ตรงโรงอาหารและห้องน้ำเรามีติดแอร์ให้นะคะ แล้วก็อันนี้คือด้านในโรงอาหารค่ะ เรามีแอร์ให้ใช้บัตรนักเรียนซื้อของในโรงอาหารเท่านั้น ไม่รับเงินสดค่ะนะคะมียามรักษาความปลอดภัยมีกล้องวงจรปิด เรามีคาเฟ่ของวิไลอาจจะดื่มด้านนอกก็ได้นะคะ หรือจะด้านใน indoor ก็ได้เรามีแอร์ให้ ชื่อคาเฟ่ของเราชื่อว่า คาเฟ่ M M ก็คือ M แบบนั่นเองค่ะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลบริหารธุรกิจ
เนาะการเรียนกระบวนการเรียนการสอนของเราเนี่ยเรารับบุคลากรครูผู้สอนเนี่ยจบตรงสาขาที่เราเปิดสอนเท่านั้น
การพัฒนาวิทยาลัย
เพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของคุณภาพนะคะ
และนอกเหนือจากการเรียนการสอนในห้องเรียนเรายังส่งเสริม
แล้ว ก็มีกิจกรรมด้วยไม่ว่าอย่างเช่นกีฬาสีนะคะ Open House นะวันวิชาการประกวดดาวซินโดรมดาวเทียมนะคะดาวเดือนชุดคอสเพลย์เนี่ยหรือว่าไปเที่ยวทัศนศึกษาภายนอกก็ไปที่แล้วเราไปเที่ยว อะไรนะกาญจนบุรีแล้วก็ก่อนหน้านี้เราไปโบนันซ่าเขาใหญ่ค้างคืนสนุกสนานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฟรีหมดเลยค่ะน้องกิจกรรมทุกอย่างที่ MBAC เราไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไปเที่ยวข้างนอกหรือกิจกรรมภายในฟรีหมดนะคะอ่ะโอเคปรบมือ เป็นยังไงบ้างตาดูหูฟังเนาะฟังที่อาจารย์เฟิร์นพูดไปด้วยนักเรียนได้ดูวิดีโอไปด้วยเห็นภาพชัดเจนไหมคะฉะนั้นนักเรียนใครที่ฟังที่อาจารย์เฟิร์นพูดแล้วดูวิดีโอเสร็จสิ้นเรียบร้อยครูเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนเริ่มมีเขาเรียกอะไรตัวเลือกในใจแล้วว่าสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อเราจบม.3 จากปัญญานฤมิตเราควรที่จะเรียนต่ออะไรดีเราต้องค้นพบค่ะตัวเองให้ได้ส่วนสาขาเมื่อกี้ที่นักเรียนดูแล้วนะคะ1การบัญชีอันนี้คือจะเป็นชุดช็อปนะคะมี2สีก็คือสีกรมกับสีครีมทั้งหญิงและชายเลือกได้เลยว่าอยากจะใส่สีไหนกีฬาสีนะมีสีแดงชมพูนะคะอันนี้วันฮาโลวีนอาจารย์ทุกท่านเนี่ยนักเรียนครูทุกคนมีส่วนร่วมหมดนะคะแล้วก็จัดเต็มเลยเพราะว่าเวลามีกิจกรรมอะไรเงี้ยครูก็จะรู้แล้วว่าจะต้องแต่งจะต้องมีอะไรร่วมกับเด็กนะคะอย่างเนี้ยฮาโลวีนนะลูกเนาะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ดูสยองมากกว่าเนาะอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมคราวนี้เรามาดูซิที่เอ็มแบคมีสาขาอะไรบ้าง1การบัญชี2การตลาด3คอมพิวเตอร์ธุรกิจหรือไอที3คอมพิวเตอร์กราฟิกและอันสุดท้ายเลยก็คือโลจิสติกเราไม่มีช่างค่ะโรงเรียนในเครือเดียวกันที่เราเปิดมาไม่ว่าจะเป็นระยองอาร์เทคในตัวเมืองชลบุรีเลยแถวแถวห้างเฉลิมไทยชื่อว่า MCC ก็ไม่มีช่างแล้วก็ MBAC นะคะเราเปิดสอนแต่พาณิชยกรรมเพราะฉะนั้น5สาขานี้ต้องอาจารย์แล้วมันแพงไหม MBAC เป็นเอกชนหรือรัฐบาล ให้ทาย MBAC เป็นเอกชนหรือรัฐบาล โอ้โหตอบพร้อมกันขนาดนี้เนาะว่าจะหยิบให้ซะหน่อยเป็นเอกชนเพราะคนวิจารณ์ค่าใช้จ่ายต้องแพงแน่เลยเวลาคนมาแนะแนวที่โรงเรียนปัญญานฤมิตไม่สบายใจมากในเรื่องค่าใช้จ่ายดูแล้วเนี่ยโอ้โหลูกมีกระตังทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่เลยคุณพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของบริษัท ดูรู้เลยเนี่ยผลิตถุงยางอนามัย นะฮะนี่เลยเนี่ยคุณแม่ นะคะนี่เลยเป็นบุคลากรดูแลคนทั้งบริษัทเลยค่ะยามรักษาความปลอดภัย <laughs> รอเล่นเนาะเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเป็นห่วงแต่อย่างนี้ค่ะ ต่อให้หนูมีตังค์หรือไม่มีตังค์แต่สิ่งสุดท้ายแล้วถ้าหนูสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้หนูอยากประหยัดไหมคะ อยากประหยัดเช่นเดียวกันวันนี้ MBAC เราไม่ได้มาเพียงแค่ให้ความรู้อย่างเดียวเรามีสิ่งดีๆมานำเสนอให้เนาะแต่ใครไปสมัคร MBAC จำไว้เลยว่า ค่าใช้จ่ายที่หนูเสียต่อเทอมอย่างเดียวมีอยู่แค่ค่าเดียวค่ะและผ่อนชำระได้อีกด้วยยืดหยุ่นได้คือจ่ายแค่ค่าเทอมอย่างเดียวส่วนค่าธรรมเนียมอื่นๆฟรีหมดเลยค่าเทอมเท่าไหร่เดี๋ยวครูบอกเรามาดูสิ่งที่ฟรีซิเรียนกับครู6เทอม3ปีไม่ต้องจ่ายเลยรายการแรกกิจกรรมค่ะเมื่อกี้ที่ดูอะไรครับกีฬาสีใช่ไหมลูกฮาโลวีนอะไรนะวาเลน ปีใหม่ลอยกระทงนะคะคริสต์มาสทุกอย่างกิจกรรมภายนอกพาไปเลยค่ะปัจฉิมนิเทศหรือเมื่อประมาณวันที่27มิถุนาเราพารุ่นพี่ของเราไปเที่ยวสวนสยามนั่งรถบัส2ชั้นติดแอร์นั่งคันละ1ห้องเลยมีข้าวให้ฟรีมีไอติมให้เล่นสวนสยามเล่นฟรีทุกเครื่องและแต่ละเครื่องหนูไม่เล่นเขาเรียกอะไรเล่นไม่จำกัดจำนวนครั้งหนูสามารถเล่นได้หลายอย่างเช่นเรือไวกิ้งหนูจะเล่น100 รอบไม่มีใครว่าแต่แนะนำรอบที่2กรุณาคือเอาถุงหิ้วขึ้นไปด้วยนะคะถ้าไม่เอาไปอาจจะอ้วกแตกใส่เพื่อนได้กิจกรรมทุกอย่างฟรี2ฟรีอะไรค่าแอร์ห้องเรียนติดแอร์ทุกห้องโรงอาหารติดแอร์นะคะห้องปฏิบัติการทุกอย่างหนูไม่ต้องจ่าย3ภาษาต่างประเทศอังกฤษญี่ปุ่นฟรี4อะไรคะบัตรนักเรียน5ประกันอุบัติเหตุ6นั่นก็คือในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนหนังสือสมุดปากกาแดงน้ำเงินยางลบดินสอไม้บรรทัดลิควิดทุกอย่าง ครูไม่เก็บตังค่ะฟรีจนจบปวช.3 เก็บอยู่อย่างเดียวคือค่าเทอมบัญชีการตลาดใครสนใจ2สาขานี้ค่าเทอมเท่ากันค่ะชอบสาขาไหนคะ บัญชีเก่งมากบัญชีการตลาดค่าเทอมเทอมละเท่าไหร่ดี ผ่อนได้ด้วยเท่าไหร่นะ 4,000 โอ้ย อ๋อเกือบถูกค่ะ 5,400 บาทเท่านั้น เก็บอย่างเดียวเทอมหนึ่งเรียน4 เดือนผ่อนได้สบายใจ ส่วนใครไม่อยากเรียนของบัญชีการตลาดมีอีก3สาขาซ้ายมือสุดค่ะดิจิทัลกราฟิกโลจิสติกและก็เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลหรือ IT นั่นเอง3สาขานี้เรียนสาขาไหนก็ได้ค่าเทอมเท่ากันกันเลย เท่าไหร่ดีเมื่อกี้ 5,400 3สาขาเท่าไหร่ 5,900 บาทเท่านั้นค่ะต่างกันอยู่กี่ร้อย 5,400 กับ 5,900 500 บาทเท่านั้นไม่แพงแต่วันนี้ไหนๆเอ็มแบกมาแล้วหนูจ่ายแน่ๆค่าเทอมอย่างเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแอบแฝงแถมค่าธรรมเนียมอื่นๆ 6-7 รายการที่อาจารย์เฟิร์นพูดมาไม่ต้องจ่ายเลือกเรียนอยู่ห้องเดียวกันไม่ต้องสอบเข้าไม่การดูเกรด LGBTQ เข้าเรียนนะคะ 8:45 เลิกเรียนบ่าย 2 โมงทุกอย่างเราอิสระให้มีรถรับส่งการเรียนการสอนอาจารย์จบตรงสาขาที่นักเรียนเรียนอย่างแน่นอนมีคุณภาพฉะนั้นวันนี้หนูไปสมัครเรียนกับครูแน่ๆเลยค่ะจ่ายแค่ค่าเทอมอย่างเดียวแต่ถ้าสมมติว่าหนูมีใจมาที่ m-bac นะคะครูมีโปรโมชั่นให้ เห็นไหมจะได้มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงแต่โปรโมชั่นจะเป็นยังไงวันนี้สุดหล่อของพวกเรานะคะที่เจอกันเมื่อสักครู่นี้จะมาบอกโปรโมชั่นปรบมือต้อนรับอาจารย์ภูมิค่ะ
อ่ะโอเคเรียกเป็นยังไงลูกเมื่อกี้หนวกหูไหมเอ้ยไม่ใช่ นะครับเพราะว่าอาจารย์เฟิร์นเขาสนุกสนานเฮฮาบ้างซึ่งเห็นไหมครับว่าการแนะแนวของวิทยาลัยแบบเนาะก็ ตลกนะครับน่าสนใจแล้วก็นักเรียนได้รับความรู้อย่างครบถ้วนด้วยนะครับซึ่งอาจารย์เห็นหลายๆคนนะครับผู้ชายหลายๆคนก็มีแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ บางคนส่วนใหญ่เลยแหละยังไม่ตัดสินใจผู้หญิงแทบจะ เกือบ 100% เลยคือยังไม่ตัดสินใจซึ่งอาจารย์เนี่ยขอสรุปให้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยนะครับมีเป้าหมายนะครับมีแนวทางที่ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยนะครับเนาะว่าสมมุติว่าเราอยากจะประกอบอาชีพอะไรในอนาคตสมมุตินะว่าคนนี้อยากเป็นวิศวะคนนี้อยากเป็นคุณหมอคนนี้อยากเป็นสถาปนิกหรือคนอื่นๆอยากเป็นนักกฎหมายหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องเรียนไปทางไหนถูกไหมครับเรียนไปทางม.ปลายอย่างนี้เรียนวิศวะต้องเรียนม.ปลายสายอะไรครับ สายวิทย์หรือเรียนสายอาชีพได้ไหม แล้วไปสอบวิศวะได้ไหม ต่อได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จึงอยากบอกว่าให้พวกเราเนี่ยนะครับเปิดกว้างในเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็เราไม่ว่าเราจะเรียนทั้งม.ปลายหรือว่าสายอาชีพเนี่ยปวชเนี่ยปวสเนี่ยก็สามารถเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้เช่นเดียวกันแล้วก็ระยะเวลาไม่ต่างกันแล้วก็ปัจจุบันนี้โอกาสในการทำงานเนี่ยคนที่จบทางด้านสายอาชีพมาแล้วก็เป็นปวชปวสปตรีใช่ไหมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือคนที่จบมาทางม.ปลายก็คือม.6 แล้วก็ไปต่อปตรี4 ปีซึ่งถ้านักเรียนเป็นเจ้าของ องค์กรหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยอยากเลือกใครที่เขามีประสบการณ์มากกว่า คนที่จบอะไร ปวช ปวส ปตรีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าการเรียนด้านสายอาชีพเป็นการเรียนที่เน้นในเรื่องของการปฏิบัติจริงเน้นในเรื่องของการที่จะลงมือทำจริงยกตัวอย่างเคสจริงๆมาให้เรา พัฒนาการถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรูปแบบการเรียนการสอนของทางสายอาชีพจึง เป็นการเรียนที่มันฝึกทำจริงแล้วก็เอาไปทำงานประกอบอาชีพได้จริงๆในขณะที่การเรียนด้านม.ปลายก็คือจะเป็นการเรียนที่คืออาจารย์พูดได้เพราะอาจารย์เรียนม.ปลายมานะครับก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวข้องกับวิทย์คณิตอังกฤษภาษาไทยฟิสิกส์เคมีชีวะประวัติศาสตร์พละศึกษาสังคมวนแบบนี้ฮะตลอด3 ปีถูกไหมครับแล้วก็ เตรียม admission ทุกวันนี้จะมีระบบ A level B level หรือว่า GAT PAT ถูกไหมครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบกับเด็กที่เรียนทางด้านสายอาชีพปวช ก็จะต่างกันเลยถูกไหมครับเพราะว่าสายอาชีพจะเรียนเจาะลึกที่วิชาชีพนั้นๆเลย นะครับแต่ถามว่าเรียนไหมวิทย์คณิตอังกฤษภาษาไทยเรียนครับแต่เรียนแค่ตัวเดียวหมายความว่าเรียนแค่ไม่กี่หน่วยกิตนะครับเนาะแล้วนอกจากนั้นจะเป็นวิชาที่มันเอาไว้ประกอบอาชีพจริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับรูปแบบนะครับการเรียนที่แบบเนาะค่าใช้จ่ายไม่แพงอาจารย์เฟิร์นบอกแล้วนะครับค่าเทอมเนาะ 5,400 กับ 5,900 แล้วก็ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทุกอย่างซึ่งอาจารย์บอกเลยว่า ทุกๆครั้งที่มาปัญญานฤมิตเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหดีใจมากแล้วก็คือทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นโรงเรียนเอกชนที่ดูแลเด็กนักเรียนได้ดีเยี่ยมมากๆนักเรียนเป็นระเบียบแล้วก็สภาพแวดล้อมทัศนียภาพสวยงามมากนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ อยากที่จะเขาเรียกว่าถ้าเรียนสนใจที่แบบเราก็ดูแลนักเรียนได้ดีเช่นเดียวกันก็ถ้าสนใจเนี่ยสามารถที่จะสมัครเรียนที่แบบได้นะครับทีนี้ วันนี้นะครับอาจารย์ก็ได้นำเรียนทางผู้บริหารเนาะนะครับแล้วก็ได้ขอโปรโมชั่นมาให้กับหนูด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาบอกว่าโปรโมชั่นที่นี่เป็นอะไรเนาะนะครับก็ ปรึกษากันนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารก็บอกว่า เป็นส่วนลดนะครับซึ่งส่วนลดตรงนี้เนี่ยนะครับนักเรียนสามารถเอาไปลดกับค่าเทอมได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็อาจารย์จะให้7คนแรกเอ้ยไม่ได้7คนแรกขออนุญาตครับขออนุญาตนะ6ไม่ใช่5ครับ5คนแรกของที่โรงเรียนปัญญานฤมิตนะครับเนาะอาจารย์จะให้ส่วนลด มูลค่า 2,000 บาทจำนวน5ทุนเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 10,000 บาทเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย5คนแรกเนี่ยนักเรียนสามารถเอา gift voucher ตัวนี้แนบกับตัวใบสมัครมาแล้วก็ลดค่าเทอมได้เลยนะครับตัวอย่างเช่นคนนี้อยากเรียนบัญชีค่าเทอมเทอมละ 5,400 บาทลบ 2,000 จะเหลือ 3,400 บาทถูกไหมเทอมที่1เนาะเทอมอื่นๆก็จ่ายค่าเทอมปกติผ่อนชำระได้แล้วหนูก็เอาส่วนลดตรงนี้ที่มันได้เนี่ยก็ไปเหมือนเอาเป็นส่วนต่างของการซื้อชุดนักเรียนก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจารย์ฝากแล้วกันเนาะนะครับว่าถ้าเราสนใจนะครับก็เดี๋ยวสามารถที่จะคุยได้อันนี้อาจารย์แนะนำอาจารย์แนะนำไปหรือยังลูก รุ่นพี่ ยังเลย นะครับอ่ะโอเคนักเรียนครับเดี๋ยว ปรบมือต้อนรับรุ่นพี่หน่อยครับลืมเลยลืมรุ่นพี่เลย จังหวะเรายังไม่มีเลยดูดิเอารุ่นพี่ยังไม่ได้แนะนำเนาะรุ่นพี่ตรงนี้นะครับก็จะเรียนในสาขา อะไรนะลูกคนแรก บัญชีแล้วก็ บัญชีเหมือนกันนะครับก็จะอยู่ในระดับปวช 1เนาะนะครับเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเดิมแล้วก็รุ่นพี่จากโรงต่างโรงเรียนกันนะครับก็จะเห็นชุดเห็นไหมฮะสวยงามตาไวแล้วก็เป็นชุดเสื้อช็อปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปัจจุบันเองแบบเราเด็กนักเรียนกว่า 1,700 คนนะฮะผู้หญิงประมาณ 1,200 1,300 ผู้ชายประมาณ 400-500 คนนะครับอ่ะโอเคนักเรียนครับถ้าใครสนใจนะครับใน gift voucher ตัวนี้นะครับอาจารย์ให้แค่5ใบเท่านั้นนะครับเนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับนักเรียนจะได้รับแจกโบรชัวร์นะครับด้านในมีแบบสอบถามนะใครไม่มีปากกาสามารถยืมได้ไหมฮะยืมได้นะครับแล้วก็นักเรียนทำแบบสอบถามใบนี้ได้เลยและใครสนใจเนี่ยก็สามารถดอกจันมุมซ้ายบนได้ส่วนใครที่อยากรับ gift voucher ไว้ให้ยกมือได้เลยฮะ ตกใจเลยยกมือขอ gift voucher ไว้ได้เลยนะครับถ้ามีมาแล้วกลับไปก็ลองปรึกษาผู้ปกครองดูนะครับแต่อาจารย์ให้แค่5ใบนะคนอื่นต้องดอกจันนะฮะ